จริงๆแล้วอเมริกามันไม่ได้สบายอย่างที่เห็นกันนะคะไม่รู้จักการดิ้นรนขวนขวายอะค่ะอยู่ลำบากเราก็เลยคิดว่าเราจะต้องเริ่มทำอะไรสักอย่างเพื่อที่เราจะได้เลี้ยงทั้งตัวเราเองทั้งครอบครัวแล้วก็ลูกได้ด้วยข้าวมันไก่ของแบบของไทยเราเนี่ยค่ะมันมี potential ที่เราจะสามารถทำให้ business เราอะโตขึ้นไปได้ที่ทำให้เซอร์ไพรส์มากเลยก็คือจะมีลูกค้าที่เป็นอเมริกันนะคะเดินเข้ามาในร้านแล้วก็พูดว่า ขอข้าวมันไก่จานหนึ่งครับ สวัสดีค่ะอีฟนะคะชลิตารามสูตรอายุ34ค่ะปัจจุบันเป็นเจ้าของร้าน Heng Heng ข้าวมันไก่ค่ะ อีฟเกิดที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะแล้วก็พ่อกับแม่เป็นพ่อค้าขายเสื้อผ้าอยู่ที่สวนจตุจักรแล้วก็ที่จังหวัดพิษณุโลกด้วยจบโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีจังหวัดพิษณุโลกค่ะตอนนั้นเอาเข้าจริงๆความฝันอีฟอยากเรียนรัฐศาสตร์การทูตระหว่างประเทศแล้วก็คิดว่าสิ่งที่เราจะเรียนและเรียนได้ดีที่สุดก็คือเรื่องเกี่ยวกับภาษาเพราะคำนวณเนี่ยไม่ได้เลยวิทยาศาสตร์ก็ไม่รอดแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มาเลือกที่คณะโบราณคดีค่ะอีฟจบเอกภาษาไทยแล้วก็วิชาโทเป็นภาษาอังกฤษจากมหาวิทยาลัยศิลปากรคณะโบราณคดีค่ะหลังจากเรียนจบอีฟไปเป็น costume designer ที่ production house ของบริษัทโฆษณาค่ะได้อะไรเยอะมากจากกองถ่ายระเบียบวินัยการทำงานการวางแผนชีวิตอะค่ะแล้วก็การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ามันสำคัญมากๆเลยเพราะว่าเวลาเราออกกองถ่ายเนี่ยมันเกิดปัญหาทุกเวลาณตอนนั้นอีฟคิดว่าไม่ใช่ทางอีฟเลยเราไม่ได้เก่งทางนั้นเราไม่ได้จบมาเฉพาะทางนั้นแต่ถามว่าสนุกไหมสนุกแล้วก็ชอบมากด้วยหลังจากนั้นตัดสินใจออกมาเพราะว่าคุณแม่ขอร้อง <laughs> เพราะว่าช่วงนั้นทำงานหนักมากค่ะทำงานทั้งวันแทบจะ24ชั่วโมงแล้วมันก็เหมือนแบบว่าร่างกายเรามันก็โทรมนอนน้อยแล้วช่วงนั้นวัยรุ่นนะเนาะก็กินเที่ยวทำงานกินเที่ยวทำงานอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็เลยเปลี่ยนเลยพลิกเลยไปอยู่ธนาคารทำงานที่ธนาคารกรุงเทพอยู่ตำแหน่ง teller ทำได้ประมาณ10เดือนแฟนชวนมาอเมริกาเมื่อปี 2015 ก็เลยตัดสินใจมาเลยค่ะคือจริงๆแล้วแฟนอีฟอะค่ะมาก่อนมาตั้งแต่ปี 2014 แล้วแต่ว่าไปอยู่ชิคาโกถามว่าตอนนั้นคาดหวังอะไรจากอเมริกาไหมไม่ได้คาดหวังไม่ได้คิดเลยว่า เราจะต้องมาอยู่ยังไงหรืออะไรยังไงอะค่ะตอนนั้นคิดแค่ว่าอยากมาลองดูคือเรารู้สึกว่าฉันอยากทำอันนี้และฉันคิดว่าฉันทำได้อะเราก็ลุยเลยพอมาอเมริกาวันแรกนะคะแบบ ตกใจเหมือนกันมันไม่เหมือนที่เราดูในหนังเลยอะแบบบ้านเมืองอะไรมันก็ ต่างจากที่เราเคยดูความรู้สึกคือ LA คือแบบบรรยากาศเหมือนเมืองไทยมากกว่า แล้วก็อีฟมาอยู่เนี่ย ก็มาเริ่มตรงไทยทาวน์เลยคือมาพักอยู่ใกล้ๆไทยทาวน์วันแรกก็ เดินเที่ยวรอบๆอะค่ะ เดินไปจนถึง Hollywood Walk of Fame เดินไปรอบๆเลยดูว่าเราพอจะทำอะไรได้บ้าง แล้วก็โชคดีที่ได้งานวันนั้นเลยอีฟทำเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ประมาณ 5 ปีค่ะ คือใครเรียกใช้ทำอะไรอะทำหมด วันนี้มือแอปไม่มาใช่ไหมโอเคฉันวิ่งเข้าไปเสริมให้ วันนี้คนทำแกงไม่มาใช่ไหมฉันวิ่งเข้าไปทำให้ คือเราไปทำเราไม่ได้คิดว่าจะต้องได้เงินจากตรงส่วนนี้หรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราได้ความรู้ เราได้รู้ระบบวิธีการจัดการภายในร้านอาหาร สาเหตุที่ทำให้เลิกเป็นพนักงานเสิร์ฟก็คือท้องจนใกล้จะคลอดแล้วอะค่ะ ก็เลยหยุดทำงาน เราก็เลยคิดว่าเราจะต้องเริ่มทำอะไรสักอย่างที่มันจะเป็น ความมั่นคงให้กับชีวิต แล้วก็เพื่อที่เราจะได้เลี้ยงทั้งตัวเราเองทั้งครอบครัวแล้วก็ลูกได้ด้วย เอาจริง ๆ รัฐบาลอเมริกาก็ช่วยเหลือเยอะนะคะ เพียงแต่ว่าอีฟมองว่ามันไม่ได้ยั่งยืนนะคะ คือความช่วยเหลือที่เขายื่นมาให้อะโอเค มันทำให้เราสะดวกสบาย มันทำให้เราเลี้ยงลูกได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แต่ว่าอีฟรู้สึกว่าเราต้องมีอะไรที่มันมั่นคง เพื่อที่อนาคตของลูกอะค่ะ จะได้ไปได้ไกลๆ ร้านแรกที่เปิดอยู่ตรงเซาเบย์ค่ะ เปิดเป็นร้านอาหารไทย ตอนที่เปิดร้านครั้งแรกก็คือไอเดียเยอะมาก ฉันอยากทำนู่น ฉันอยากทำนี่ เมนูมีแบบ 40-50 เมนู แล้วทำกันแค่2คน ลูกก็คือเลี้ยงอยู่ในร้านอย่างนั้นเลย พูดได้เลยว่าเจ๊งไม่ประสบความสำเร็จ คือแบบเราต้องควักเนื้อเราออกมาแล้วอะไรเงี้ย แฟนอีฟก็เลยคิดว่าหรือว่าเราจะลองเปลี่ยนเป็นทำอาหารวีแกน ก็คือเปิดร้านวีแกนอะขึ้นมาเป็นคล้ายๆ Ghost Restaurant คือขายเฉพาะออนไลน์เท่านั้น ซ่อนอยู่ภายใต้ร้านอาหารไทยของเรา ยอดจากทางออนไลน์อะค่ะ มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราก็เลยตัดสินใจกันว่าโอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหน้าร้าน เพื่อที่เราจะได้รองรับลูกค้าที่เป็นวีแกน คือเขาจะได้มานั่งทานในร้านได้ด้วย เขาจะได้เห็นร้านเราจริง ๆ ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปิดร้านได้แค่ 2 อาทิตย์โควิดระบาด รัฐบาลสั่ง shutdown แบบทุกอย่าง everything ปิดหมด ด้วยความโชคดีมันดีมาก มันทำรายได้ ผู้คนหันมาสนใจสุขภาพมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้ร้านไปรอด แล้วเมื่อปี 2021 อีฟเปิดรถ food truck 1คัน ชื่อว่าร้าน The Plant Lab เป็นวีแกนซูชิเหมือนกัน อีฟก็ทำ The Plant Lab Food Truck มาปีหนึ่ง แล้วก็มาได้ location ตรงหน้าโรงแรมดิกซี่เนี้ยค่ะ เปิดเป็นร้านเฮงเฮงข้าวมันไก่เมื่อเดือนกุมภาปี 2023 นี้ค่ะ คือข้าวมันไก่สิงคโปร์ข้าวมันไก่มาเลเซียค่ะ ฝรั่งรู้จักก็มันลองคิดว่าทำไมข้าวมันไก่ของไทยเราอะค่ะ ที่มีน้ำจิ้มแบบของไทยเราเนี่ย คือฝรั่งรู้จักน้อยมาก อีฟคืออยากทำยังไงก็ได้ที่ทำให้หนึ่งชุมชนคนไทยเรามีร้านข้าวมันไก่ที่เป็นร้านข้าวมันไก่จริงๆอะค่ะ แล้วก็สองก็คืออยากทำให้ชาวต่างชาติอะค่ะรู้จักข้าวมันไก่ในแบบของไทยเราเยอะมากยิ่งขึ้น ก็เลยตัดสินใจมาเปิดร้านนี้ สูตรเนี่ยก็คือเป็นของเพื่อนคุณพ่อค่ะ เขาเปิดร้านข้าวมันไก่อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก 30-40 ปีแล้วอะค่ะ แล้วมันเป็นรสชาติที่อีททานมาตั้งแต่เด็ก ส่วนด้านเทคนิคก็จะได้รับการถ่ายทอดมาจากเฮียจกอีกทีนึง ซึ่งเฮียจกเนี่ยเป็น ผู้ใหญ่ที่ทางครอบครัวอีฟให้การเคารพนับถือมานานแล้ว ร้านเฮงเฮงข้าวมันไก่ใช้เป็นไก่สดค่ะ ยอมที่จะเสียเวลาไปเลือกไก่เองทุกๆเช้า แล้วก็ในการต้มไก่อะค่ะอีฟใช้การควบคุมอุณหภูมิ สำหรับข้าวนี่ต้องใช้เป็นข้าวหอมมะลิเก่าค่ะ เท่านั้น เพราะว่าถ้าใช้เป็นข้าวประเภทอื่นเนี่ยข้าวจะแฉะแล้วก็เละจนเกินไป น้ำจิ้มของที่ร้านเฮงเฮงข้าวมันไก่อะค่ะ คืออีฟปรับให้เข้ากับลูกค้าที่นี่ทำลดความเผ็ดลงค่ะ ใช้การปั่นละเอียดมากกว่าสำหรับใครที่อยากเติมพริกหรือว่าขิงก็สามารถเติมได้เองได้เลย ข้าวมันไก่ทอดของที่ร้านนะคะข้างนอกจะกรอบ แล้วก็ข้างในเนื้อจะนุ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำมากสำหรับข้าวหมูทอดนะคะก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ขายดีมากๆ เพราะว่าคนไทยกับเมนูหมูทอดเป็นของคู่กันอยู่แล้วอีฟก็ยังมีข้าวยำไก่แซบข้าวยำหมูแซบก๋วยเตี๋ยวค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวน้ำเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกก็อยากฝากร้านเฮงเฮงข้าวมันไก่ไว้ด้วยนะคะ ตั้งอยู่ที่ไทยทาวน์เปิด 11:30 นค่ะ ถึง 3 ทุ่มค่ะ ปิดทุกวันอังคารค่ะอีฟขอขอบคุณลูกค้าทุกคนมากนะคะ ที่มาอุดหนุนที่ร้านตั้งแต่เปิดร้านจนถึงปัจจุบัน
นอกจากอิ่มแล้วเนี่ยมันเนื้อไก่ที่กินเนี่ยนะเห็นไหม มันอยู่ในปากเราเนี่ยมันรู้สึกมันเต็มปากเต็มคำเนาะจานก็ใหญ่นะเนื้อไก่ฟู
ก็เหมือนที่ว่านะอาหารมันจะรสชาติแบบไทยๆบ้านเราอ่ะ
คือน้ำจิ้มมาแล้วสามารถเติมได้อะค่ะแล้วคือหนูเป็นคนกินเผ็ดเงี้ยหนูชอบ
ก่อนที่อีฟจะมาทำธุรกิจร้านอาหารอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งอะค่ะ ที่แบบว่าทำงานมา เลิกงานก็ไปเที่ยวไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์ไม่เคยวางแผนชีวิตว่า 5 ปี 10 ปีข้างหน้าเนี้ยเราจะต้องทำอะไรหรือเราจะต้องมีอะไร แต่พอวันหนึ่งที่เรามีครอบครัวค่ะ มีลูกขึ้นมา เราก็เลยเริ่มที่จะมองหาความมั่นคงในชีวิตแล้วก็เริ่มที่จะมองหาสิ่งที่จะมาช่วย support อเมริกาให้อะไรกับอีฟบ้าง อเมริกาให้งาน อเมริกาให้เงิน อเมริกาให้ชีวิตครอบครัวที่ดีขึ้น ให้บทเรียนหลาย ๆ อย่าง ถ้าคนที่มาอยู่อเมริกาไม่มีความอดทน ไม่มีความตั้งใจ ไม่รู้จักการดิ้นรนขวนขวายอะค่ะ ก็คืออยู่ลำบาก